สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปทำบุญที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมนะครับ นั่นคือการไปร่วมทำบุญบริจาคข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ และก็บริจาคโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาตินะครับ อยู่ที่หัวทะเลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ มีจุดต่างๆที่สำคัญนะครับพอเราเข้าไปก็มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ แล้วก็ปักธูปตามจำนวนแต่ละจุดนะครับ มาชมกันเลยครับ จุดสุดท้ายจะเป็นการลอดโลงศพนะครับ แล้วออกมาข้างนอกมาก็จะเป็นการสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือ มีใบทับทิมนะครับ แล้วก็น้ำมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ มาร่วมกันบริจาคเพื่อผู้ยากไร้นะครับ